เป็นที่ฮือฮาค่ะหลังจากการปรากฏตัวของคุณโอ๊ค พานทองแท้ ชินวัตรเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะคะสำหรับสื่อสาธารณะค่ะโดยคุณโอ๊ค พานทองแท้เนี่ยไปเยี่ยมคุณทักษิณ ชินวัตรที่เรือนจำพร้อมกับน้องสาวทั้งสองคนนะคะก็คือคุณเอมพินทองทาและก็คุณอิงแพทองธารชินวัตรค่ะอดีตนายกรัฐมนตรี ภาพของสามพี่น้องตระกูลชินวัตรนะคะที่เดินทางมาพร้อมหน้ากันเนี่ยไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ความอบอุ่นในเชิงครอบครัวนะคะแต่ว่าทำให้คนการเมืองค่ะถูกพูดถึงว่าจะเป็นการตีความว่าเป็นสัญญาณทางการเมืองอะไรหรือไม่นะคะเพราะว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งสำคัญของคุณโอ๊ค พานทองแท้ค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะทั้งการปรับโครงสร้างและการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคใหม่นะคะเป็นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งก็เป็นคนรุ่นกลางในพรรคนะคะที่สำคัญค่ะก็คือพรรคยังไม่มีชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะคะก็ทำให้หลายสายตาทางการเมืองนะคะหันมามองที่พรรคเนี่ยอาจจะต้องหาคนที่มีน้ำหนักทางการเมืองหรือว่าเป็นแบรนด์เพื่อไทยของแท้มาเป็นตัวแทนในสนามหรือไม่ก็ทำให้มีการจับตาค่ะว่าคุณโอ๊ค พานทองแท้ลูกชายคนโตของคุณทักษิณเนี่ยจะยังเป็นศูนย์กลางอำนาจตัวจริงของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการเอ่ยชื่อของคุณโอ๊ค พานทองแท้มาแล้วหลายครั้งนะคะในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะและก็อย่าลืมว่าคุณโอ๊คนั้นไม่ใช่คนใหม่ในวงการนะคะเคยประกาศตั้งแต่ปี 2561 แล้วค่ะว่าพร้อมที่จะเล่นการเมืองตั้งแต่เกิดมาเป็นลูกของคุณทักษิณซึ่งประโยคนี้เนี่ยสะท้อนความพร้อมนะคะแล้วก็ความภักดีต่อแนวทางของครอบครัวอย่างชัดเจนค่ะ แม้ช่วงหลังเนี่ยจะไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการนะคะแต่ก็เคยถูกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทยเมื่อปี 2565 ค่ะมีต้นทุนที่ไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งแบรนด์และก็ฐานเสียงเดิมที่เชื่อมโยงกับคุณทักษิณโดยตรงค่ะแต่อีกด้านหนึ่งต้นทุนทางการเมืองของคุณโอ๊คเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นดาบสองคมค่ะเพราะถ้าหากลงมาเล่นการเมืองนะคะลูกชายของตระกูลชินวัตรเนี่ยย่อมตามมาด้วยแรงต้านและก็การขุดคุ้ยจากฝ่ายตรงข้ามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะคุณโอ๊คเองเนี่ยก็เผชิญกับแรงเสียดทานและก็ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นแม้กระทั่งเคยผ่านเรื่องของคดีความต่างๆมาแล้วค่ะ แต่ถ้าดูจากผลสำรวจของนิด้าโพลล่าสุดนะคะจะเห็นภาพชัดเจนค่ะว่าฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยนั้นก็เริ่มถูกท้าทายขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยที่ภาพของพรรคประชาชนนะคะนำโด่งในภาคอีสานค่ะ 26.05% นะคะและก็ในภาคเหนือค่ะ 20.55% นะคะซึ่งขณะที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยตามมาอยู่ในอันดับ 3 ของทั้ง2ภูมิภาคนะคะมีอยู่ที่ 16.85% ค่ะและ 20% นะคะตัวเลขเหล่านี้นะคะสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังสูญเสียความนิยมในพื้นที่ที่เคยเป็นฐานเสียงของตนเองค่ะก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้พรรคเนี่ยต้องปลุกพลังชินวัตรกลับคืนมาอีกครั้งหรือไม่เพื่อเรียกความเชื่อมั่นของมวลชนโดยเฉพาะฐานเสียงของคนเสื้อแดงนะคะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีการเอ่ยชื่อลูกเขยของคุณทักษิณนะคะซึ่งเป็นคนในครอบครัวของตระกูลชินวัตรนะคะก็คือคุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์เนี่ยแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของคุณโอ๊คพานทองแท้นั้นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับ The Standard ก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าตอนนี้นี่ยังไม่มีสัญญาณใดๆจากครอบครัวชินวัตรค่ะเรื่องที่คุณพานทองแท้จะมาเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่พูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือพรรคยังไม่กล้าเดินเกมนี้ค่ะโดยที่ไม่มีไฟเขียวจากคุณทักษิณค่ะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจทุกอย่างก็ต้องผ่านศูนย์กลางอำนาจบ้านตระกูลชินวัตรค่ะ แต่คำถามใหญ่ก็คือคุณทักษิณนั้นจะยังคงส่งคนในตระกูลชินวัตรลงสู่สนามการเมืองอีกหรือไม่หลังจากที่ทั้งน้องเขยน้องสาวและก็ลูกสาวคนเล็กนะคะต้องเผชิญกับวิบากกรรมทางการเมืองคุณโอ๊คพานทองแท้จะเป็นหมากการเมืองคิวต่อไปของคุณทักษิณหรือไม่หรือว่าที่สุดแล้วคุณทักษิณจะเข็ดแล้วค่ะ